อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะเราก็กลับมาพบกันในรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกันเหมือนเช่นเคยนะคะซึ่งการพบกันในเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะวันนี้เป็นวันแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนแปดปีมะแม่ค่ะ ก็พบกันในเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างนี้หลังเปิดสถานีของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ก็คิดว่าท่านผู้ฟังทางบ้านที่เป็นแฟนรายการก็ทราบกันดีนะคะว่าจะเป็นช่วงของการที่ดิฉันจะได้มาทำหน้าที่แทนท่านผู้ฟังในการที่จะสนทนาซักถามหรือว่า เอ่อได้เป็นผู้ถามปัญหาที่ท่านผู้ฟังทางบ้านได้เขียนถามเข้ามาในรายการก็คือเขียนมากราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของเรานะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรม ของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะซึ่งวัดป่าดอนหายโศกนี้ก็ถือว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมอย่างเป็นทางการแห่งที่ห้าหรือวัดที่ห้าของทางจังหวัดอุดรธานีนะคะซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ฟังทางบ้านสนใจจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าดอนหายโศกนั้นถ้าหากว่าท่านเป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจพนักงานรัฐวิสาหกิจท่านก็สามารถที่จะลาไปปฏิบัติธรรมได้ลาประจำปีโดยที่ไม่ถือเป็นวันลานะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยก็อยากจะเรียนเชิญชวนกันนะคะเพราะว่าวัดนี้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโส หรือท่านพระครูสิทธิปภากรท่านเป็นเจ้าอาวาสและก็เป็นองค์ที่ปรึกษาประจำหลักสูตรที่พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนท่านเป็นผู้อำนวยการอยู่นะคะเอาละค่ะดิฉันขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนของเรากันเลยดีกว่านะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ ก็สำหรับในเช้าวันเสาร์ที่สิบเอ็ดนี้นะเจ้าค่ะ
อืม
โยมก็อยากจะขอความเมตตาที่จะเรียนขอความกรุณาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนเจ้าค่ะได้นำสิ่งที่พระอาจารย์ได้รับนิมนต์ มาที่สวนโมกกรุงเทพนะเจ้าค่ะเมื่อวันเสาร์สัปดาห์ที่แล้วก็คือวันเสาร์ที่สี่กรกฎาคมและพระอาจารย์ก็มีลูกศิษย์ลูกหามามากมายทีเดียวจากทุกสารทิศเลยนะเจ้าค่ะมีหลายคนมาทักโยมนี่มาจากถึงอุตรดิตถ์โน่น
เจริญพร อืม
มาจากต่างจังหวัดเยอะเลยนะเจ้าค่ะเมืองจงเมืองจันทร์อะไรก็มาก็คือได้มาฟังพระอาจารย์ได้พูดคุย สนทนาธรรมะให้ได้รับฟังก็เป็นเรื่องของการพระอาจารย์บอก การให้เป็นไปซึ่งกงล้อแห่งธรรมจักรอันยอดเยี่ยมของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเจ้าค่ะ
เชิญพร
แต่นิยมก็คิดว่าสำหรับวันนั้นเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยแม้ว่าจะมีการบันทึกเทป ทีวีนะเจ้าค่ะหลายท่านก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสชม หรือว่าหลายท่านก็ไม่ได้ไม่ท่านผู้ฟังทางบ้านทั่วประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ฟังพระอาจารย์พูดดังนั้นโยมเลยขอกราบขอความเมตตาว่าให้พระอาจารย์ช่วยสรุปพูดคุยในรายการของเราในเช้าวันนี้ดีไหมเจ้าคะว่าวันนั้นพระอาจารย์พูดคุยเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องการเดินทางสายกลางแล้วก็พูดถึงอริยสัจสี่ถูกไหมเจ้าคะ
อืม อืม ใช่ใช่
ค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เออก็สืบเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้จัดงาน คือตัวมาเองก็ได้ไปเทศน์โดยใช้สถานที่ของทางสวนโมกกรุงเทพ
เจ้าค่ะ
โดยผู้ที่จัดนั้นก็คือชมรมรักธรรมของบริษัทปตท.สำรวจและผลิต แล้วก็มีท่านผู้ฟังเนี่ย ไปกันมากทีเดียวจาก
เจ้าค่ะ
ทั้งอุตรดิตถ์เนี่ยมาจากไกลที่สุดนี่ก็รู้สึกจะจังหวัดตรัง
เจ้าค่ะ
จากเชียงรายก็มี ที่มาฟังเทศฟังธรรมกันในวันนั้น
เรียกว่าตั้งใจมาฟังพระอาจารย์ที่กรุงเทพเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วหลายคนนะเจ้าค่ะมาทักโยมแล้วก็บอกว่า เนี่ยอยากมาเห็นพระอาจารย์เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยได้เห็นพระอาจารย์ พระมหาไพบูลย์ตัวจริงเจ้าค่ะ
โอเค
ก็แบบดีใจกันมากเลยเจ้าค่ะ
อืมอืม แล้ววันนี้ก็เลยคิดว่าจะนำเนื้อหาในบางส่วนที่สำคัญสำคัญของในการเทศวันนั้นเนี่ยมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน
เจ้าค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นการทบทวนด้วยอย่างดีสำหรับท่านผู้ฟังที่ได้ไปฟังใน การแสดงธรรมในวันที่สี่ที่ผ่านมา หัวข้อที่อาตมาได้เทศในวันนั้นก็คือเรื่องของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเอง พูดถึงการที่พระพุทธเจ้า หมุนกงล้อแห่งธรรมคือธรรมจักรให้เป็นไป เอาคำนี้สักนิดหนึ่งคุณเตือนใจ
เจ้าค่ะ
ที่พูดถึงว่าการหมุนเนี่ย จริงๆมาจากศัพท์ภาษาบาลีที่เรียกว่าปวัตตนังหมายถึงการให้เป็นไป นะการให้เป็นไปการขับเคลื่อนการหมุนนะซึ่งลักษณะการขับเคลื่อนไปอย่างเงี้ยเป็นคำที่ผู้นำเขาจะใช้กัน
เจ้าค่ะ
นะคือถ้าเราพูดถึงผู้นำ หรือว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันนะ ผู้ที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาจะไม่ได้คอยสั่งการให้เธอทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่ว่าเขาจะมีการขับเคลื่อนไปด้วยการทำไปด้วยกัน
อืมเจ้าค่ะ
แต่ซึ่งการลักษณะการขับเคลื่อนไปด้วยการทำไปด้วยกันเนี่ย กิริยาที่ควรจะใช้นะครับกิริยาที่ควรจะใช้ก็คือหมุนไปคือไม่ใช่สั่งให้คุณไปแต่หมุนไปด้วยกัน อันนี้คือลักษณะของการให้เป็นไปขับเคลื่อนไป ซึ่งพระพุทธเจ้าทำตรงนี้ทำไมถึงทำอย่างนั้นก็เพราะว่าพระองค์ก็ทำตามธรรมะด้วย แล้วก็สอนให้คนอื่นเนี่ยไปตามธรรมะด้วยก็คือตัวเองก็ทำด้วยให้คนอื่นทำด้วย นั่นคือไม่ใช่เหมือนกับหัวหน้าใช่ไหมหัวหน้านี่คือจะสั่งอย่างเดียวตัวเองไม่ทำ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้นำ
เจ้าค่ะ
ผู้นำเนี่ยจะให้เป็นไปคือตัวเองทำด้วยคนอื่นก็ชักชวนให้คนอื่นทำด้วย เป็นอย่างนี้นะนี่คือคำว่า
คือนำกระทำไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องถูกต้องนี่คือลักษณะของผู้นำที่ดี
เจ้าค่ะ
นะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็คำที่ว่าอนุตตรัง นั่นก็คือกงล้อที่ยอดเยี่ยม คำว่ายอดเยี่ยมเนี่ยคุณเตือนใจหมายถึงว่าไม่มีอะไรอื่นยิ่งไปกว่า แต่คือไม่มีอะไรที่มันจะเยี่ยมไปกว่านี้ละเพราะอะไรเพราะว่าถ้าปฏิบัติตามธรรมะ มันจะมีที่สุดจบไปกว่านี้ไม่มี นะไปกว่านี้ไม่มีก็จึงถึงจุดที่พระพุทธเจ้าอธิบายเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทา
เจ้าค่ะ
นะซึ่งก่อนที่จะอธิบายมัชฌิมาปฏิปทาคือ ถ้าแปลกันก็คือทางสายกลางเนี่ย มัชฌิมะแปลว่ากลาง ปฏิปทาเนี่ยคือหมายถึงกระบวนการการปฏิบัติที่เป็นระบบ เป็นระบบเหมือนกับถ้าในทางธุรกิจเนี่ย ก่อนคุณจะซื้อของคุณต้องสั่งของก่อนก่อนคุณจะสั่งของคุณจะต้องได้รับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
ออเดอร์ใช่ไหมเจ้าคะอืม
quotation อ่า ได้รับใบเสนอราคาก่อน
เจ้าค่ะ
ก่อนที่คุณจะมีใบเสนอราคาคุณก็ต้องรับออเดอร์ก่อนอย่างเงี้ยนะมี
การขอซื้อนะเจ้าค่ะคำสั่งซื้อเจ้าค่ะ
เอ่อมีการ คำสั่งซื้อคำสั่งขอราคาใช่ไหมเสร็จแล้วคุณสั่ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มีการส่งราคาเซ็นรับการของแล้ววางบิลอะไรต่างๆนี่คือเขาเรียกว่ากระบวนการที่เป็นระบบในการค้าขาย ถ้าเป็นการซื้อของขายของในทางต่างประเทศก็จะมี
เจ้าค่ะ
กระบวนการขั้นตอนนี้เพิ่มตรงนั้นตัดตรงนี้ออกไป นะซึ่งคำว่าปฏิปทาเนี่ยหมายถึงกระบวนการตรงนี้ นะกระบวนการที่ปฏิบัติที่เป็นระบบนะอะไรคือกระบวนการปฏิบัติที่เป็นระบบ ก็พระพุทธเจ้าใช้คำว่ามัชฌิมา มัชฌิมาในที่นี้เนี่ยก็ต้องเปรียบเทียบกับอะไรนะเปรียบเทียบกับอะไรที่มันไม่ใช่กลาง นะก็คือสุดโต่งสองข้าง ถ้าท่านผู้ฟังที่สามารถ สวดพระสูตรนี้ได้นะหลายๆท่านอาตมามีความมั่นใจว่าสามารถสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้ นะคำแรกที่ เริ่มต้นพระสูตรนี้เลยในส่วนที่เป็นพุทธพจน์ตรงนี้นะ
เจ้าค่ะ
ก็คือ เดเวเมภิกเวอันตา คือส่วนสุดสองข้าง นะส่วนสุดสองข้างซึ่งก็ต้องมาเปรียบเทียบกับคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา
อืมเจ้าค่ะ
นะส่วนสุดสองข้างก็คือการทรมานตนให้ลำบาก อันนี้คือหาทุกข์มาทับถมตัวเองที่ไม่มีทุกข์ทับถม ส่วนอีกข้างหนึ่งที่มันจะไปแล้วตัน ก็คือการประกอบความสุขอยู่ด้วยกามแต่ความสุขในทางตาทางหูหาอยู่แต่สิ่งเหล่านั้นหมกมุ่นวนเวียนอยู่แต่สิ่งนั้น คำนี้เขาเรียกว่า
เจ้าค่ะ
ทางที่สุดทางสุดเนี่ยหมายถึงว่ามันตัน พระพุทธเจ้าใช้คำว่าอันตา อันตาเนี่ยหมายถึงตัน อย่างศัพท์ภาษาบาลี ถ้าเราเคยสวดมนต์คำหนึ่งที่พูดถึงอาการสามสิบสองในร่างกายของเราเนี่ยจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่าลำไส้ใหญ่ คืออันตะคือลำไส้ใหญ่
อืม เจ้าค่ะ
ภาษาที่เขาเรียกก็คือลำไส้สุด นั่นคือสุดไปจากเนี้ย มันมันไม่มีไปต่อแล้ว นะมันก็ออกจะออกมาเป็นของเสียไป
เจ้าค่ะ
นั่นนี่คือมันสุดแล้วมันจบตรงนี้
เจ้าค่ะ
นะซึ่งมันจะเป็นลักษณะของทางตัน ถ้าเราจะเอาสุดตรงสองข้างเนี่ยมาเปรียบเทียบกับทางสายกลาง นะมัชฌิมาปฏิปทาต้องเปรียบเทียบกับสุดโต่งนะทางตันถ้าจะเปรียบเทียบกันก็คือสุดโต่งสองข้างเนี่ยเป็นทางตันมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยเป็นทางโล่ง นะคือมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยคือไม่ใช่ว่ากลางๆระหว่างสองอันนี้นะไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวฉันลำบากบ้างเดี๋ยวฉันก็สบายบ้าง ลำบากสักเดือนหนึ่งไปสบายสักสามเดือนสลับกันไป
เจ้าค่ะ
หรือว่าช่วงในพรรษาฉันขอลำบากช่วงนอกพรรษาฉันขอสบาย ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือไม่ได้อยู่ระหว่างกลางสองทางนั้นแต่ว่าถ้าจะเปรียบเทียบกันไอ้ทางสุดโต่งเนี่ยคือทางตัน มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยคือทางโล่ง นะไปแล้วมันไม่ตัน ถ้าทาง
คือไม่มีการตันนะเจ้าค่ะ
อ่าคือไปต่อได้นั่นเองถ้าทางสุดโต่งเนี่ยมันจะวนเวียนแล้วก็อ้อม
เจ้าค่ะ
นะทางที่จะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยจะเป็นทางตรงเป็นทางลัด ไม่ใช่ทางวนไม่ใช่ทางอ้อม นะ หรือถ้าเราจะเปรียบเทียบสุดโต่งสองข้างเนี่ยไปแล้วมันสุดไปแล้วมันไปต่อไม่ได้เนี่ย ไอ้มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยก็คือจะไปต่อได้ นะหรือถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าถ้าสุดโต่งสองข้างเนี่ยไปแล้วก็ยังต้องทำอีกเรื่อยๆมันไม่เห็นเหมือนจะมีที่สุดจบตรงไหน แต่คือไม่มีที่หมาย แต่มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยปฏิบัติไปแล้วจะมีที่สุดจบคือมีที่หมาย
เจ้าค่ะ
นะถ้าเราจะเปรียบเทียบกันก็ต้องหมายความว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ
คำที่จะรัดกุมในที่นี้ดีที่สุดเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงเรียกคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา นั่นคือกระบวนการการปฏิบัติที่เป็นไปในทางสายกลาง
เจ้าค่ะ
นั่นคือมันจะเปรียบเทียบยังไงก็ได้ก็ต้องเปรียบเทียบให้ กับสุดโต่งสองข้างนี้ตามความหมายที่ว่ามานี้
เจ้าค่ะ
แล้วไอ้ ข้อปฏิบัติที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยคืออะไร พระพุทธเจ้าก็ได้อธิบายถึงเรื่องมรรคแปดใช่ไหม ทางที่จะให้ไปถึงตรงนี้มรรคแปด แล้วมรรคแปดเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของอริยสัจสี่ ก็ได้อธิบายไปตั้งแต่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันนี้อาตมาก็ทำความเข้าใจในการแสดงธรรมวันนั้นนะนะ
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าก็อธิบายแหละว่าทุกข์เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็สมุทัยมีอะไรบ้างสมุทัยคือเหตุเกิดทุกข์เนี่ยคือเจ้าตัณหา ทุกข์เนี่ยพูดง่ายๆคือจะมารวมอยู่ในขันธ์ทั้งห้า นะขันธ์เนี่ยหมายถึง กองหรือกลุ่มก้อน ถ้าเราเอาสิ่งใดๆที่เหมือนกันคล้ายๆกันมาจัดหมวดหมู่รวมกันเข้าเป็นกองเดียวกันกลุ่มก้อนเดียวกันเอาไว้อันนี้ก็เรียกว่ากลุ่มก้อนหนึ่ง เรียกขันธ์หนึ่ง เช่นถ้าเราเอาของแข็งของเหลวก๊าซธาตุสี่ดินน้ำไฟลม
เจ้าค่ะ
มารวมกันเป็นกองเดียวกันเข้าด้วยกันไว้กองนี้เขาเรียกว่ากองรูปหรือว่ารูปขันธ์
เจ้าค่ะ
นะถ้าเราเอาสิ่งที่ เป็นความรู้สึกนะทางตาบ้างทางหูบ้างความสุขบ้างความทุกข์บ้าง ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้มากองรวมกันก็จะเป็นกองเวทนาหรือว่าเวทนาขันธ์ นะซึ่งก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างที่เราทราบๆกันดีอยู่
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในเจ้าขันธ์ทั้งห้าเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆคือนี่เป็นศัพท์เทคนิค ที่แยกแยะออกมาละนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในการเกิด การแก่การตายความโศกความร่ำไรรำพันอยู่ในทุกอย่างที่เราเจอนั่นเอง คุณหยิบตรงไหนคุณเจอสิ่งใดพูดกับใครเรื่องนี้หรือเรื่องนั้นอดีตหรืออนาคตพวกนี้จะอยู่ในขันธ์ทั้งห้าทั้งสิ้นเลย นั่นจะเป็นตรงนี้
เจ้าค่ะ ก็คือเป็นกองทุกข์ทั้งหลายนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ก็เรียกว่ากองแห่งความทุกข์ด้วยกันแต่สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้คือพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เห็นด้วยปัญญาว่ามันเป็นทุกข์นะมันเป็นทุกข์
เจ้าค่ะ
ถ้าเรายังจะพูดถึงว่าคุณสุขสันต์วันเกิด ไปงานวันเกิดก็เราก็อวยพรเขาอย่างเงี้ย บอกคุณวันเกิดวันนี้ขอให้คุณมีความสุข
เจ้าค่ะ
เอ้นี่แสดงว่าคุณไม่ได้เห็นความเกิดว่าเป็นทุกข์นะเนี่ย นั่นคือคือมันมันจะสับสนกันนิดหนึ่ง
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็ใน ส่วนของสมุทัย คือเหตุของการเกิดทุกข์เนี่ย พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงเรื่องของตัณหา ตัณหาคือเหตุแห่งการเกิดทุกข์ตัณหา
เจ้าค่ะ
ซึ่งตัณหาก็มีกามตัณหาวิภวตัณหาภวตัณหาพวกนี้ความอยากนั่นเองเป็นเหตุของความทุกข์
เจ้าค่ะ
ส่วน ข้อที่สามคือนิโรธนิโรธก็คือความดับไม่เหลือของทุกข์ แล้วก็ที่สี่ก็คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นั้นก็คือมรรคแปด สัมมาทิฏฐิจนทั้งถึงสัมมาสมาธิ
เจ้าค่ะ
ทีนี้เนื้อหาที่สำคัญในในเรื่องนี้ที่เราจะต้องมาพูดทำความเข้าใจกันก็คือว่าข้อปฏิบัติในแต่ละอย่างในอริยสัจสี่ทั้งสี่อย่างเนี่ยมีความแตกต่างกัน ถ้าสมมติว่าเราป่วยด้วยโรคใดโรคหนึ่ง เช่นปวดขาเป็นต้น แต่ถ้าสมมติอาตมาป่วยด้วยโรคปวดขาอาตมาก็ไปหาหมอใช่ปะ หมอเขาก็ตรวจสอบดูละอ๋อท่านเป็นโรคนี้มีเชื้อนี้หรือว่าด้วยระบบกระดูกหรือว่าเนื้ออย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่ะมีอาการปวดขาเขาก็ให้ยามาหมอก็ให้ยามาทา
เจ้าค่ะ
นะคือถ้าคนที่ปวดขานะความรู้ว่าปวดของคนที่ปวดขาเนี่ย กับความรู้ของหมอที่ว่าคนไข้ปวดขาเนี่ยเขาจะมีความรู้ที่แตกต่างกันนะคุณใจ เพราะว่า
เจ้าค่ะ
ความรู้เรื่องโรคของหมอเนี่ยเขาจะรู้ถึงสาเหตุเขาจะรู้ถึงอะไรมันเป็นเหตุของอันนี้แล้วจะแก้ยังไงทำยังไงเขาจะรู้แทงตลอดไปหมด แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ศึกษาศาสตร์ทางด้านนี้มาเขาก็จะไม่รู้ แต่นี่คือ
รู้แต่ว่าเจ็บ รู้แต่ว่าปวดนะเจ้าค่ะ
ใช่ รู้แต่ว่ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้น แต่เช่นเดียวกันอย่างเรารู้เรื่องการเกิดอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
เอ้าก็ลูกเพื่อนเกิดทำไมฉันจะไม่รู้ฉันก็รู้แต่ไปอวยพรให้เขามีความสุขอย่างนี้เป็นต้นแต่สุขสันต์วันเกิดอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้เห็นความเกิดนั้นว่าเป็นทุกข์ไม่ได้เห็นความเกิดนั้นว่าเป็นเทวทูตอย่างนี้เป็นต้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้คือเปรียบเทียบว่าเรารู้ว่าเราเจ็บปวดขาแต่พอไปหาหมอความรู้ของหมอปวดขากับความรู้เรื่องเจ็บของเรามันคนละแบบกัน มันจะแตกต่างกัน โอเคนะ
เจ้าค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ว่าพระอาจารย์เขียนว่าอุปทานขันธ์ห้าที่พระอาจารย์แจกนะเจ้าค่ะ
ทีนี้ อืมอืม
ถ้ากลับเป็นความทุกข์ แล้วก็สำหรับทุกข์เนี่ย พระอาจารย์ก็บอกว่าต้องรู้รอบเจ้าค่ะ
ถูกต้องถูกต้องอันนี้คือ
รู้รอบนี่ก็คือให้เรารู้ว่าทุกข์มันเป็นยังไงเกิดยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องใช่ใช่
เจ้าค่ะ
ในในข้อแรกก่อนต้องรู้ว่าอันนี้คือทุกข์ก่อนอันนี้คือรู้ว่าโรคเป็นยังไง
เจ้าค่ะ
ในถ้าเปรียบเทียบนะรู้ว่าโรคที่เราเจ็บเนี่ยปวดขาเนี่ยมันเป็นยังไงอาการปวดเนี่ยมาจากอะไรอันนี้เราต้องรู้ก่อน ทีนี้หลังจากที่เราไปหาหมอ
เจ้าค่ะ
แล้วหมอเขาก็จะให้ยามา ถ้าหมอเขาให้ยามีทั้งกินแล้วก็มีทั้งทาแล้วก็มียาดมด้วย ยาทานี่ก็คือทาตรงบริเวณที่มันปวดใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ยากินนี่ก็เข้าไปช่วยในระบบภายใน
เจ้าค่ะ
ยาทานี่ทาเฉพาะที่ให้มันซึมลงไป แล้วก็มียาดมด้วยดมนี่ก็ให้คุณผ่อนคลายให้คุณคลายอาการปวดไป แล้วก็มียาทายากินและยาดมออกมาให้ แล้วปรากฏว่า ถ้าเราเอาใช้สับสนกัน นั้นเอายาทาไปกินอย่างเงี้ยคุณเตือนใจนะ แล้วก็เอายาดมไปทาเงี้ย แล้วก็เอายากินมาผสมน้ำถูๆลงไปอย่างเงี้ยไปทาเนี่ยมันใช้สับสนกัน
อันนี้ไม่หายแน่เจ้าค่ะ
ไม่หายแน่นอน
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ใช้ผิดใช้ผิดเพราะฉะนั้นตรงทุกท่านที่ไปงานในวันนั้นวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยจะได้รับชีตจะได้รับเอกสาร ที่อาตมาได้เน้นย้ำตามพระสูตรที่พระพุทธเจ้าบอกว่าความทุกข์เนี่ยต้องรอบรู้ นั่นหมายถึงคุณต้องทำความเข้าใจ ในขณะที่ตัณหาคุณต้องละเสีย นะซึ่งมันทำไม่เหมือนกันไง คือยาทาก็ต้องทานะยากินก็ต้องกินนะยาดมก็ต้องดมนะถ้าเอายาทาไปกินไม่ได้นะเช่นเดียวกันถ้าตัณหาคือสมุทัยคุณเก็บเอาไว้แล้วพยายามที่จะละอุปทานขันธ์ทั้งห้าคือทุกข์มันไม่ได้มันผิด
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
มันผิดเรื่องกัน มันมันไม่ถูกหรือในขณะที่มรรคแปด
เจ้าค่ะ
นะมรรคแปดพระพุทธเจ้าให้ทำให้มากๆแต่เราดันไปทำให้แจ้งนั่นหมายความว่าไง นะถ้ามรรคแปดเนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ทำให้มากๆคำว่าทำให้มากๆเนี่ยก็คือฝึกทำให้มันเกิดมี แต่คำว่าฝึกทำให้มันเกิดมีเนี่ยคือบางทีทำแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ผลแต่คุณต้องทำ นะทำจะได้ผลไม่ได้ผลคุณต้องทำยังไงก็ต้องทำใช่ใช่เพราะว่าตรงนี้ยังไงก็ต้องทำ
มุมานะทำต่อไปนะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ไอ้เรื่องของนิโรธคือความดับไม่เหลือของตัณหาเนี่ยต้องทำให้เกิดมีหมายถึงว่าให้ได้ผลให้ได้ ทำให้ได้ผลให้ได้ซึ่งถ้าเราสับสนกันเนี่ยก็คือเราพยายามที่จะไปทำมรรคให้เกิดเป็นผล แล้วเราก็พยายามทำธรรมะให้เกิดเป็นผลนะพอผลไม่เกิดเราก็เลยจะเลิกทำมรรค ความคิดตรงนี้มันก็จึงไม่ถูก
อืม
แต่ว่าฉันนั่งสมาธิไปโอ้จิตฉันไม่เห็นเป็นสมาธิเลย
เจ้าค่ะ
อ้าว คำพูดเนี้ยเป็นคำพูดที่ของคนที่ยังเข้าใจไม่ถูกจะเอายาทาเนี่ยไปกินนะ
อืมเจ้าค่ะ
อ่าหมายความว่าถ้าเรานั่งสมาธิการที่คุณนั่งสมาธินั่นน่ะดีแล้วเป็นสิ่งที่คุณควรกระทำถูกต้องแล้ว แล้วจบเลย แต่สิ่งที่ควรทำให้แจ้งคือตัณหาอย่าให้มันมีโอ้ฉันไม่เห็นได้เลยไอ้คำว่าฉันไม่เห็นได้เลยเนี่ย คือมันอยากจะได้ถูกไหมล่ะ แต่ความอยากคือตัณหาคุณต้องละเสียดันไปเก็บเอาไว้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคนที่พูดว่าฉันไปนั่งสมาธิคราวนี้จิตไม่สงบฉันไม่เห็นได้เลยรู้สึกแย่จัง
เออไม่ไม่เห็นได้อะไรเลยไม่เอาแล้วเลิกอะไรอย่างนี้นะเจ้าค่ะ
อ่าอย่างเงี้ย เนี่ยคือเอาเอายาทาเนี่ยมากิน
ไม่ได้ เจ้าค่ะ
แล้วก็เอายาดมเนี่ยไปทามันจะหายไหมล่ะ
เจ้าค่ะ อือฮึคง
มันจึงใช้ไม่ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
นะอันนี้คือข้อที่สองที่เปรียบเทียบในในกระบวนการของอริยสัจสี่ว่าเฮ้ยคุณมียาเนี่ยยาทาก็ต้องทานะยากินก็ต้องกินยาดมก็ต้องดมนะ พอคุณได้กินยาที่ควรจะต้องกินได้ทายาที่ควรจะต้องทาได้ดมยาที่ควรจะต้องดมแล้วแล้วได้ทำแล้วแล้วจนโรคมันหายแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
อันนี้คือทำให้มันเกิดขึ้นละ อันนี้คือรอบที่สาม
เจ้าค่ะ
นะในอริยสัจสี่รอบแรกคือทำความเข้าใจว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเป็นอย่างไรอย่างไร ตัวมันเป็นอย่างไรมีคุณสมบัติอย่างไรแยกแยะแจกแจงเป็นอย่างไร อันนี้ส่วนใหญ่คิดว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านคงจะท่องกันได้ด้วย
เจ้าค่ะ
ว่าทุกข์คือขันธ์ห้าสมุทัยคือตัณหา นิโรธคือตัณหาดับ ปฏิปทามรรคนี่คือมรรคแปด
เจ้าค่ะ
นะเราก็ต้องเข้าใจด้วยปัญญานะการที่เราจะมารู้ว่าความอยากนี้ต้องละอย่าเก็บความอยากเอาไว้ถ้าพูดว่าอยากนั่งสมาธิอยากให้จิตสงบนะการพูดว่าอยากนั้นอยากอย่างนี้อยากโน่นอยากนั่นเนี่ยอยากนี่เนี่ย คำพูดเนี้ยไม่ถูกแสดงถึงความที่คุณยังละความอยากนั้นไม่ได้ คือมันยังมี
อืมเจ้าค่ะ
องศายังมีส่วนประกอบของความที่ไม่เข้าใจอยู่บ้างมีความสับสนอยู่บ้าง
ไม่ ไม่ถูกต้องนะเจ้าค่ะเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องถูกไหมเจ้าคะ
อ่ามันยัง คลาดเคลื่อนไปนิดหนึ่งสับสนอยู่นิดหนึ่งอ่าทีนี้ทำยังไงล่ะก็ต้องทำความเข้าใจให้ถูกด้วยอะไรด้วยปัญญา
อ๋อเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่คนที่จะสามารถมองเห็นตรงนี้ต้องมีจักษุคือมีตา นะตาจักษุตรงนี้ นะก็คือหมายความคุณต้องพยายามเห็นให้ได้อะนะว่าทุกเนี่ยมันต้องรอบรู้ทำความเข้าใจ นะตัณหาความอยากคุณต้องละเสีย นิโรธเนี่ยมันต้องทำให้แจ้ง นะก็คือเปรียบเหมือนยา คุณไปหาหมอเอาหมอเขาวินิจฉัยแล้วว่าคุณเป็นโรคนี้ นะอาการเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือรอบที่หนึ่ง นี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเขาก็จ่ายยามาให้ นะว่ายากินหรือยาทาหรือยาดม อันนี้ก็จ่ายยามาละ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราใช้ไม่ถูกก็ไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นในรอบที่สามเนี่ยเราถึงจะต้องพูดถึงว่าอ๋องั้นความทุกข์เนี่ยได้รู้รอบแล้ว สมุทัยคือตัณหาเนี่ยละได้เสียแล้วนะทำได้แล้วนิโรธเนี่ยคือความดับไม่เหลือของตัณหาเนี่ยถ้าทำให้แจ้งแล้วทำให้เกิดมีแล้วแล้วก็มรรคเนี่ยได้ทำให้เจริญแล้วนี่คือรอบที่สาม
อืม เจ้าค่ะ
นี่คือเรื่องที่สามก็เปรียบเหมือนกับยาที่ได้สั่งให้มากินเนี่ยหมอสั่งให้มากินเนี่ยได้กินแล้วกินแล้วโรคหายแล้วด้วย ได้ทาแล้วได้ดมแล้วโรคนั้นก็หายแล้วด้วยตามข้อปฏิบัติที่ควรทำในเรื่องของยานั้นๆนั้นๆแล้วกินแล้วทาแล้วดมแล้วแล้วก็หายด้วย
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
นะอันนี้ก็คือได้รู้รอบสามรอบละในอริยสัจสี่
เจ้าค่ะ
ตรงนี้ก็คือเหมือนกับ
เจ้าค่ะ
ต้องรู้ในแต่ละอันเลยนะ
เจ้าค่ะ
เราเราจะเห็นได้ว่าในความรู้เรื่องอริยสัจสี่ตรงนี้เป็นความรู้ที่รวมเรื่องของการปฏิบัติเข้าไปด้วย ซึ่งความรู้ตรงนี้พระพุทธเจ้าใช้คำว่าวิชา ในวิชาแปลว่าความรู้ซึ่งความรู้ตรงนี้ก็มีความหมายเดียวกันกับคำว่าญาณ
เจ้าค่ะ
ยอหญิงสระอานอนเนนญาณอ่า
นอนเนน เจ้าค่ะ
นี่หมายถึงว่าความรู้ หรือว่าก็มีความหมายเดียวกันกับคำว่าพุทโธพุทโธก็คือผู้รู้ อันนี้มีความหมายคล้ายคลึงกันคนที่จิตเป็นพุทโธเนี่ยจะรู้ความจริงข้อนี้
เจ้าค่ะ
ทีนี้ไอ้คำว่าความรู้ตรงนี้ที่ว่าวิชาญาณหรือปัญญาเนี่ย มันมันจะไม่ใช่เป็นอันเดียวกันกับเรื่องของสตินะ สติเนี่ยคือระลึกรู้ นะซึ่งซึ่งไม่ใช่ตรงนี้แต่ว่าสติเนี่ยเป็นทางที่จะให้เกิดวิชาได้
เจ้าค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่อย่างเดียวกัน หรือว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของปริยัติ
เจ้าค่ะ
บางคนก็บอกว่าปริยัติเนี่ยเป็นความรู้ใช่ไหม แต่แต่หรือยังไงก็ไม่รู้ล่ะก็แปลว่าอะไรก็ตามเถอะ แต่ว่าปริยัติเนี่ยก็มีส่วนที่คุณรู้บทพยัญชนะคุณจำศัพท์ได้ นะตรงนี้มันแค่ความจำเฉยๆยังไม่ได้เป็นความรู้ในเรื่องของวิชานะมันจะไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หรือว่าในศัพท์ภาษาไทยเนี่ย มันจะมีศัพท์อื่นๆที่มีใช้คำว่ารู้นะคุณใจเช่นรู้แจ้งหมายรู้รู้สึก นะรู้แจ้งนี่ก็วิญญาณหมายรู้นี่ก็สัญญารู้สึกนี่ก็เวทนาแต่สามอย่างเนี้ยไม่ใช่ญาณคือความรู้ในความหมายที่เราเห็นนี้พวกนี้คือเป็นความทุกข์นะวิญญาณสัญญาเวทนาเนี่ยเป็นเรื่องของทุกข์มันไม่ใช่วิชา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมอ่าเพราะฉะนั้นอืม
ถ้าเป็นวิชานี่ก็คือเกิดปัญญาอย่างแท้จริง มีญาณอย่างรู้ในสิ่งที่ถูกต้องอย่างแท้จริงถูกไหมเจ้าคะ
ถูกต้องถูกต้อง ภาษาไทยเนี่ยมันจึงงงๆเพราะว่าคำว่าความรู้ของเราเนี่ยไปใช้ในหลายๆอย่าง
เจ้าค่ะ
ความรู้ในทางด้านปริยัติคุณก็เรียกความรู้ความรู้ในทางด้านญาณวิชาปัญญาคุณก็เรียกว่าความรู้แต่ในภาษาบาลีเนี่ยจะใช้คนละคำกัน ตรงนี้เราจึงต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าที่ว่าคุณรู้รู้ไม่ใช่แค่จำได้นะที่ว่าคุณรู้รู้เนี่ยไม่ใช่ว่าจำได้ท่องได้แต่ว่าทำให้เกิดขึ้นด้วยได้ผลด้วย นะพระพุทธเจ้าเนี่ยบทพยัญชนะเนียบมากจึงล็อกกันไว้อยู่ตรงนี้
เจ้าค่ะ
แต่เป็นพระสูตรที่สำคัญทำให้เราชี้แจงแยกแยะเห็นความแตกต่างระหว่างไอ้เจ้าแต่ละเรื่องที่ควรทำกิจที่ควรทำในอริยสัจสี่เนี่ยมีความแตกต่างกัน
เจ้าค่ะ
ไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้สำคัญมาก
เจ้าค่ะ ทีนี้ที่พระอาจารย์ได้กรุณาแจกเป็นชีตมานะเจ้าค่ะ
เดินผ่าน
โยม โยมอยากจะขออนุญาตตรงนี้ อ่านสรุปให้ท่านผู้ฟังทางบ้านที่ไม่ได้รับชีตนี้ได้รับฟังอีกนิดนึงนะเจ้าค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะไปถึงที่ว่าพระอาจารย์สรุปในภาพกราฟของท่านว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่เรียกว่าวิมุตติ ไม่กำเริบแล้วเป็นชาติสุดท้ายเจ้าค่ะ
ไม่กลับกำเริบใช่
ไม่กลับกำเริบแล้ว แล้วก็แบบว่าภพใหม่ก็ไม่มีอีกต่อไปแล้วเจ้าค่ะ
ภพใหม่ไม่มีอันนี้ใช่
เจ้าค่ะ โยมขออนุญาตอ่านนิดนึงนะเจ้าค่ะ พระอาจารย์บอกว่า
อืมอืม
สำหรับทุกข์นั้นเนี่ยก็คืออุปทานขันธ์ห้าเกิดแก่ตายโศกร่ำไรรำพันความทุกข์กายทุกข์ใจคับแค้นใจประสบสิ่งที่ไม่พอใจ แล้วก็พลัดพรากจากความพอใจคือปรารถนาแล้วไม่ได้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือความทุกข์เป็นสิ่งที่เราต้องรู้รอบ นะเจ้าค่ะ
เจริญพรใช่
และสำหรับตัณหา หรือสมุทัยนั้นเนี่ยก็คือสมุทัยก็ตัณหาเนี่ยมันเกิดขึ้นตัณหานี่ก็ได้แก่พวก การเกิดมาใหม่อีกเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้หรือว่ากำหนัดเพลินไปหรือว่าเพลินในอารมณ์
อืม อืม
กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอันนี้พระพระอาจารย์บอกว่าต้องละเสียถึงจะถูกต้องนะเจ้าคะ
ใช่ ใช่
ส่วนเรื่องของนิโรธก็คือการ การที่ตัณหาเนี่ยดับไป
ดับไปใช่
เจ้าค่ะตอนนี้ตัณหาเนี่ยก็ทำให้แจ้งอันนี้พระอาจารย์บอกต้องทำให้แจ้งคือต้องทำให้ตัณหาเนี่ยจางคลายไป แล้วก็ตัณหาดับไปคือละทิ้งสละคืนคือปล่อยทำให้ไม่มีที่อาศัย
ไม่มีที่อาศัยอืม
เจ้าค่ะก็เรียกว่าซึ่งตัณหาเนี่ยไม่มีที่อาศัยต่อไปแล้วก็คือทิ้งมันไปเลยอันนี้ต้องทำให้แจ้งและสุดท้ายก็คือปฏิปทาหรือมรรคแปดนี่ก็จะมีตั้งแต่สัมมาสมาธิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิเนี่ยพระอาจารย์สรุปในวงสี่เหลี่ยมว่าต้องทำให้เจริญเจ้าค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่
ถูกไหมเจ้าคะ
เนี่ยถูกต้อง
แล้วเมื่อทำครบตามนี้แล้วพระอาจารย์ก็ทำดวงไฟไว้บอกมันก็จะเกิดจักษุในที่นี้คือโยมคิดว่าเป็นเรื่องของดวงตาที่จะเห็นธรรม
ถูกต้อง
คือภาษาอังกฤษบอก enlighten คือเกิดความแบบสว่างรู้แจ้งด้วยปัญญาจริงๆก็เป็นแสงสว่างเป็นญาณเป็นวิชาเป็นปัญญาขึ้นมาถูกไหมเจ้าคะเจ้าค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ห้าห้าคำนี้เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันคล้ายกัน แต่เป็นคำพูดที่อยู่ในแต่ละข้อเลยนะในอริยสัจสี่ที่รอบสามอาการสิบสองมีทั้งหมดสิบสองข้อเนี่ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าใช้คำห้าคำเนี่ยทั้งหมดสิบสองเที่ยวด้วยกัน
อืมเจ้าค่ะ
ในการบอกว่าทุกข์นี่มีจักษุเกิดขึ้นญาณเกิดขึ้นปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้นว่านี้คือทุกข์มีจักษุเกิดขึ้นญาณเกิดขึ้นปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้นว่าทุกข์นี้ต้องรู้รอบมีจักษุเกิดขึ้นญาณเกิดขึ้นปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้นว่าทุกข์นี่ได้รู้รอบแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
ซ้ำไปอย่างเงี้ยทั้งหมดสิบสองเที่ยว ห้า สิบสอง ห้า หกสิบเที่ยวอ่ะพูดคำนี้
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อืม แล้วก็พอรู้อย่างนี้แล้วก็ทำให้ตัวพระองค์เนี่ยตรัสรู้ละ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายละภพใหม่ไม่มี
เจ้าค่ะ
นะพอถึงจุดนี้ท่านโกณฑัญญะที่ฟังพระสูตรนี้อยู่ในที่นั้นก็มีดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะมีความรู้เกิดขึ้นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ความแจ่มแจ้งเกิดขึ้นกับท่านตรงนี้
เจ้าค่ะ
นะ
อืมก็เลยแบบว่ารู้ดวงตาเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นเลย
ใช่ใช่พระพุทธเจ้าก็จึงอุทานขึ้นมาว่าโอ้โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ
เจ้าค่ะ
ตรงนั้นตั้งแต่นั้นมาเนี่ยคำว่าโกณฑัญญะผู้รู้เนี่ยจึงเป็นชื่อของท่านโกณฑัญญะ นะซึ่งศัพท์ภาษาบาลีก็คืออัญญาโกณฑัญญะ
เจ้าค่ะ
แต่ตรงนี้จึงเป็นการหมุนธรรมจักรตรงนี้นะเป็นการขับเคลื่อนธรรมจักรละทำไมอ่ะเพราะมีผู้ตรัสรู้ตาม
อ๋อเจ้าค่ะ
นะผู้ที่ตรัสรู้ตามเป็นพุทโธตามสัมมาสัมพุทธะ นั่นก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะเกิดขึ้นมา
เจ้าค่ะ
นะโลกธาตุนี้สั่นสะท้านสะเทือนคุณเตือนใจ
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะก็เรียกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้เกิดขึ้นในโลกนี้อย่างครบสามองค์เลยนะเจ้าค่ะ
นะตอนนั้น เกิดขึ้นแล้ว ถูกต้องถูกต้อง
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะท่านผู้ฟังคะเช้าวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ดิฉันเชื่อมั่นว่าท่านผู้ฟังทางบ้านที่ไม่ได้มีโอกาสมารับฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนท่านได้ลงมาเทศให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่รับฟังกันที่กรุงเทพมหานครที่สวนโมกกรุงเทพนั้นคงจะได้มีความรู้ตามอย่างกระจ่างแจ้งแล้วนะคะรวมทั้งบางท่านที่ตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้แล้วก็มีส่วนมาร่วมในวันเสาร์ที่แล้วอาจจะมีข้อข้องใจตรงตรงนี้หวังว่าจะกระจ่างกันแล้วล่ะค่ะเวลาในรายการหมดลงแล้วค่ะน่าเสียดายจริงๆแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าตีห้าเรากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะในรายการธรรมรับอรุณค่ะเช้าวันนี้ก็ขอนำท่านผู้ฟังกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนเพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ตอนตีห้าเหมือนเดิมค่ะกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญพร
สาธุเจ้าค่ะ